วันนี้เราจะทำน้ำยาไก่นะคะ อย่างแรกเราจะต้มอกไก่กับเท้าไก่นะคะ ให้เปื่อย เราต้มอกไก่มันสุกแล้วนะคะเดี๋ยวไปตำใส่น้ำพริกที่เราต้มนะคะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ แล้วแต่หมูเราจะหั่นเลือด เตรียมมาไว้นะคะ พนักงานตำก็ตำไป แล้วก็เครื่องที่เราต้มนะคะ หอมกระเทียม พริกกระชาย เราจะมาตำใส่กันหมดเลยค่ะปาดสากกระเบือตำไปเลยไม่ไง เสร็จแล้วเราก็จะนำใส่หม้อนะคะ แล้วไปคั่วตักใส่หม้อเลยจ้า เราจะนำเครื่องทั้งหมดที่เราตำนะคะ ผสมกันแล้วก็มาคั่วให้หอมๆนะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำแล้วนะคะ พูดดังๆค่ะ <laughs> วันนี้เราใช้แกงอ่อมของแซ่บไหมสำหรับอ่อมสำหรับแกงนะคะ สูตรฝาเหลืองลายนะคะรสดีนิดหนึ่งนี่สูตรของน้าอิ๋วนะคะ น้ำตาลตัดนิดหน่อยค่ะ ประมาณช้อนโต๊ะเทตีนไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเติมใบมะกรูดตะไคร้พริกลูกโดดลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้เราจะใส่เลือดลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะเคี่ยวไปสักสิบนาทีนะคะ เพราะทุกอย่างสุกหมดแล้ว ตอนนี้กำลังสุกเรียบร้อยเราจะโรยด้วยหอมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เทจวดลงไปเลย นั่นล่ะ สุกแล้วพี่น้อง น้ำยาไก่ค่ะ สูตรน้าอิ๋วนะคะ โอเค วันนี้เราก็จะแซ่บๆ